สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ History World โลกประวัติศาสตร์กันอีกแล้วนะครับ ในวันนี้นะครับผมเราจะมาพูดถึงเรื่องราวของสงครามโลกครั้งที่สองกันดีกว่า สงครามโลกครั้งที่สองเองเนี่ยจริงๆแล้วอ่ะมันก็เกิดขึ้นในหลากหลายที่มากๆ เราอาจจะนึกถึงสมรภูมิในยุโรปซะเป็นส่วนใหญ่ถูกไหมนะครับ แต่จริงๆแล้วเนี่ยนะครับผมในเอเชียก็รบกันดุเดือดมากๆเหมือนกัน ในวันนี้เนี่ยเราจะมาพูดถึงเรื่องราวของจักรวรรดิญี่ปุ่น กองทัพแห่งดินแดนอาทิตย์อุทัยที่ได้บุกยึดมาบริเวณดินแดน Southeast Asia หรือว่าเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ของเรานะครับ ว่ามันเกิดอะไรขึ้นทำไมญี่ปุ่นนั้นถึงต้องมายึดพื้นที่บริเวณนี้ จริงๆแล้วเนี่ยก่อนที่ญี่ปุ่นนั้นจะชายตามองมาด้านล่างประเทศตัวเอง มายังเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เนี่ยญี่ปุ่นนั้นก็ได้ยึดครองเกาหลีเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แล้วก็ได้ยึดครองบางส่วนของจีน พร้อมกับหมู่เกาะต่างๆอีกจำนวนมากมายครับ แต่ทำไมการขยายดินแดนของญี่ปุ่นนั้น ถึงต้องมองลงมาข้างล่างมายังดินแดนบริเวณ Southeast Asia ของเราเนี่ยทำไมไม่ไปยึดจีนเพิ่ม ทำไมไม่ไปทำนู่นทำนี่ด้านบนบ้างล่ะ ทำไมต้องลงมาข้างล่างวันนี้แหละ เราจะมาตอบสาเหตุนี้กันว่าทำไมญี่ปุ่นนั้นถึงเลือกดินแดนบริเวณนี้คำตอบเนี่ยนะครับผมมันแบ่งออกเป็นหลายส่วนนะครับ อย่างแรกเลยด้านความสัมพันธ์นั่นเอง ญี่ปุ่นเนี่ยนะครับผมมีน้ำมันมีเหล็กในการที่จะทำเครื่องจักรสงครามของพวกเขาให้เดินหน้าต่อไปได้เนี่ยก็มาจากอเมริกาซะส่วนใหญ่ครับ ญี่ปุ่นเองเนี่ยนะครับผมเป็นคู่ค้าคนสำคัญกับอเมริกา แต่หลังจากที่ญี่ปุ่นเองเนี่ยถึงแม้ว่าในช่วงแรกๆอ่ะจะเริ่มมีพฤติกรรมก้าวร้าวออกมาแล้ว แต่อเมริกาก็ยังคงขายให้ต่อครับ แต่จุดแตกหักสำคัญเลยอ่ะก็คือหลังจากที่ญี่ปุ่นนั้นได้เป็นพันธมิตรกับพรรคนาซีนะครับผม ซึ่งในขณะเดียวกันพรรคนาซีเองเนี่ยก็ได้ประกาศสงครามกับอเมริกาด้วยนะครับ แล้วญี่ปุ่นเองเนี่ยนะครับผมก็ยังได้เข้ายึดครองบริเวณเฟรนช์อินโดจีนนะครับผมหรือว่าบริเวณแถบแถบเวียดนาม แถบแถบกัมพูชา แถบแถบลาวอะไรแบบนี้ญี่ปุ่นก็ได้เข้ามายึดครองตรงนั้น และรวมไปถึงขู่อเมริกาว่าจะตัดการเข้าถึงที่อเมริกานั้นจะเข้าถึงจีน เพราะว่าจีนเนี่ยก็เป็นพันธมิตรของอเมริกาในตอนนั้นนะครับ ที่นี้เองเนี่ยนะครับผมอเมริกาก็เลยทำการระงับคว่ำบาตรญี่ปุ่นเลยนะครับผมไม่ขายน้ำมันให้แล้ว ไม่ขายเหล็กให้แล้ว แล้วเหล็กกับน้ำมันเนี่ยมันคือพลังงานของอาวุธสงครามเลยถูกไหมเหล็กเอามาผลิตเป็นอาวุธ น้ำมันนั้นเอามาใช้เป็นเชื้อเพลิงครับ หลังจากที่ญี่ปุ่นเนี่ยถูกอเมริกาตัดการขายตัดการส่งออกน้ำมัน ตัดการส่งออกเหล็กไป ก็ทำให้ญี่ปุ่นนั้นขาดแคลนทรัพยากรเหล่านี้จำนวนมากมายมหาศาล และจากการคำนวณเนี่ยญี่ปุ่นจะอยู่ได้อีกแค่ สอง ปีเท่านั้นจากทรัพยากรที่ยังหลงเหลืออยู่ และนั่นทำให้ญี่ปุ่นเนี่ยนะครับผมไม่มีทางเลือกครับ ต้องหาแหล่งทรัพยากรใหม่ และไหนๆก็ไหนๆแล้วญี่ปุ่นก็ไม่อยากที่จะต้องมาพึ่งพาคนอื่นแล้ว เราหาทางพึ่งพาตัวเองเลยดีกว่า และญี่ปุ่นก็เชื่อมั่นในตัวเองเป็นอย่างมากทำให้ญี่ปุ่นเนี่ยคิดว่าพวกเขาจะสามารถยึดดินแดนเพิ่มขึ้นมาได้ นอกจากนั้นเองเนี่ยในขณะเดียวกันนะมหาอำนาจของยุโรปอ่ะมันก็มัวแต่สู้กันเองอยู่ถูกไหม ตรงนี้ก็ทำให้ยุโรปไม่น่าจะมีเวลาเข้ามายุ่งกับญี่ปุ่นอย่างแน่นอน แล้วญี่ปุ่นมองลงมาบริเวณ Southeast Asia ในตอนนั้นเนี่ยเป็นอาณานิคมของชาติยุโรปหมดเลยครับ แม้แต่ฟิลิปปินส์เองเนี่ยก็เป็นอาณานิคมของอเมริกา แต่ทำไมญี่ปุ่นถึงไม่เลือกที่อื่นนะตรงนี้มันมีเจ้าของมีคนคุมอยู่แล้ว นั่นเป็นเพราะว่าบริเวณเอเชียตะวันออกเฉียงใต้มีทรัพยากรที่ญี่ปุ่นต้องการอยู่นั่นเองครับผมมีทั้งเหล็กมีทั้งน้ำมันแล้วญี่ปุ่นก็มองเห็นแล้วว่ายุโรปมัวแต่สู้กันเองเพราะฉะนั้นเองเนี่ยถ้าญี่ปุ่นบุกไปอะยังไงยุโรปก็ส่งกองทัพมากอบกู้บริเวณอาณานิคมของพวกเขาตรงนี้ไม่ได้หรอกเพราะฉะนั้นคนที่ญี่ปุ่นต้องจัดการจริงๆอ่ะคืออเมริกาครับและญี่ปุ่นก็ได้เริ่มปฏิบัติการของพวกเขาในการที่จะมายึด Southeast Asia นั่นเองโดยหนึ่งในการเริ่มปฏิบัติการเนี่ยนอกจากจะส่งเครื่องบินส่งอะไรต่างๆมาทิ้งบอมบริเวณเอเชียตะวันออกเฉียงใต้แล้วครับญี่ปุ่นเองเนี่ยก็ยังส่งกองเรือของพวกเขาไปจู่โจมที่เพิร์ลฮาร์เบอร์ด้วยนั่นเองเพื่อเป็นการตัดกองเรือแปซิฟิกของอเมริกาออกไปและดูเหมือนว่าแผนของญี่ปุ่นนั้นจะได้ผลดีเป็นอย่างมากทำให้ญี่ปุ่นนั้นสามารถยึดพื้นที่บริเวณ Southeast Asia ของเราเนี่ยได้อย่างรวดเร็วมากๆเลยนะครับอย่างไทยเราเนี่ยก็ถูกญี่ปุ่นยกพลขึ้นบกนะครับผมแล้วจากนั้นเนี่ยก็ได้ทำการยอมให้ญี่ปุ่นนั้นเคลื่อนทัพผ่านเรานะครับผมก็คือยอมเข้าพวกกับญี่ปุ่นนั่นแหละก็ทำให้ญี่ปุ่นนั้นสามารถยึดดินแดนตรงนี้ได้อย่างรวดเร็วแล้วก็ตักตวงทรัพยากรที่ญี่ปุ่นต้องการเนี่ยกลับไปยังญี่ปุ่นแผ่นดินใหญ่นะครับผมและเนี่ยก็เป็นสาเหตุว่าทำไมญี่ปุ่นนั้นถึงต้องมายึด Southeast Asia นั่นก็เป็นเพราะว่าญี่ปุ่นถูกอเมริการะงับการส่งออกและญี่ปุ่นต้องการน้ำมันกับเหล็กญี่ปุ่นไม่อยากจะพึ่งพาใครแล้วต้องการหาทรัพยากรของตัวเองแล้วบริเวณของเราเนี่ยมันดันมีพอดีครับก็เลยทำให้ญี่ปุ่นเนี่ยอยากจะยึดดินแดนตรงนี้ประจวบเหมาะกับการที่ว่ายุโรปก็มัวแต่สู้กันทำให้ยุโรปที่เป็นเจ้าอาณานิคมเนี่ยก็ไม่มีเวลามาปกป้องบริเวณนี้นะครับก็เลยเป็นสาเหตุที่ว่าทำไมญี่ปุ่นถึงต้องเลือกมาโจมตีบริเวณเอเชียตะวันออกเฉียงใต้และนี่ก็เป็นเรื่องราวทั้งหมดของ History World ที่เราได้มาพูดถึงเรื่องราวของญี่ปุ่นในสมัยสงครามโลกครั้งที่สองนะครับจริงๆแล้วเนี่ยยังมีเรื่องราวอีกมากมายมหาศาลที่เราได้พูดเลยเกี่ยวกับสงครามโลกครั้งที่สองนะครับหากใครอยากฟังเรื่องราวเกี่ยวกับสงครามโลกครั้งที่สองอีกก็คอมเมนต์บอกเรากันมาได้เลยหรือใครเนี่ยนะครับผมมีข้อมูลเพิ่มเติมอยากจะเอามาเล่าให้ฟังเพิ่มเติมในเกี่ยวกับหัวข้อนี้นะก็คอมเมนต์ใต้คลิปกันมาได้เลยตรงนี้เนี่ยอาจจะเป็นการพูดแบบสรุปสรุปนะครับผมก็อาจจะมีขาดตกบกพร่องไปบ้างก็ขออภัยเอาไว้ณที่นี้ด้วยเราก็มาเหมือนแชร์ความรู้มาเล่าความรู้กันนะเนาะยังไงในวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับผมกับรายการ History World โลกประวัติศาสตร์บ๊ายบายครับสวัสดีครับแล้วก็สามารถไปติดตามช่องอื่นๆของเราได้นะครับผมไม่ว่าจะเป็น War World อันนี้ก็จะเป็นข่าวสงครามหรือว่าจะเป็นทางฝั่งของ Battle of Humankind ก็จะเป็นเรื่องราวแบบคลิปยาวๆสิบห้านาทีขึ้นไปนะครับก็ลองไปติดตามกันวันนี้ลาเลยครับผมบ๊ายบายครับสวัสดีครับ
ก่อนจากกันไปเนี่ยนะครับผมเชื่อว่ามีหลายคนเนี่ยนะครับผมชอบในเรื่องของประวัติศาสตร์ แล้วก็อยากลองทำ YouTube ของตัวเองขึ้นมานะครับผมแต่ ยังไม่มีประสบการณ์ในเรื่องของการตัดต่อไม่ว่าจะเป็นตัดต่อคลิปหรือว่าการทำหน้าปกยังไงให้มันน่าสนใจให้มันดึงดูดคนเข้ามาดู ซึ่งผมต้องบอกเลยว่าตัวผมเองเนี่ยนะครับผมก่อนที่จะเริ่มทำช่อง History World เนี่ยก็ไม่มีนะครับประสบการณ์ในด้านนี้เลย ซึ่งผมเนี่ยได้ไปเรียนรู้นะครับผมวิธีการตัดต่อเนี่ยมาจากคอร์สเรียนจาก Future Skill ซึ่ง Future Skill เนี่ยนะครับผมก็เป็นเว็บไซต์ที่รวบรวมคอร์สเรียนต่างๆ จากหลายสายงานอาชีพมากๆเลย ตั้งแต่การเขียนโปรแกรม การตลาดการหัดทำธุรกิจไปจนถึงนะครับผมครีเอทีฟอย่างการตัดต่อคลิปการใช้ Photoshop ซึ่งผมเนี่ยได้เรียนรู้การใช้โปรแกรม Adobe Premiere Pro เนี่ยนะครับผมจาก Future Skill เนี่ยแหละ จนสามารถเรียนรู้จนใช้งานนะครับผมตัดต่อคลิปออกมาได้ทุกวัน เรียกได้ว่ามีแทบจะทุกอย่างเลยนะครับผมวิชาต่างๆเนี่ยสามารถเข้าไปเลือกเรียนกันได้ ตามความต้องการของตัวเองเลย ซึ่งทางเราเนี่ยนะครับผมก็มีโค้ดส่วนลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สำหรับใครที่อยากซื้อแพ็กเกจหนึ่งปี เรียนคอร์สไหนก็ได้เรียนกี่ครั้งก็ได้ จ่ายเพียงก้อนเดียวนะครับผมจากราคาเต็มเนี่ย เก้าพันเก้าร้อยสี่สิบแปด บาท แต่เราให้ส่วนลดไปเลย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เหลือเพียง สี่พันเก้าร้อยเจ็ดสิบสี่ บาทเท่านั้นเอง เพียงแค่คุณใส่โค้ด เอ เอฟ เอฟ เอ็กซ์ History W นะครับผมตามนี้เลย ก็จะได้รับส่วนลดตรงนี้ทันที หรือถ้าเกิดใครไม่อยากจ่ายเป็นแบบบุฟเฟ่ต์เนี่ยนะครับผมอยากเรียนแค่วิชาเดียวเนี่ยก็มีส่วนลดเหมือนกันนะครับผมไม่ว่าจะวิชาไหนเนี่ยใส่ส่วนลด เอ เอฟ เอฟ เอ็กซ์ History ดับเบิลยู หนึ่ง ลดไปเลยนะครับผม หนึ่งร้อย บาทจากคอร์สไหนๆก็ตาม คุ้มค่าสุดๆเลยนะครับผมเพราะว่ามันสามารถสร้างอาชีพให้เราได้จริงๆ อยู่ที่ว่าเราชอบอะไรและเราชอบแบบไหนก็ไปเลือกหาเลือกดูเลือกเรียนรู้กันได้เลยนะครับ วันนี้ก็ขอฝากสิ่งดีๆไว้ก่อนจากกันเพียงเท่านี้แล้วกัน ขอบคุณมากเลยครับ ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ